สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family นะคะ อ่าเช้าที่สดใสนะคะ วันนี้หนูกำลังจะไปทำงานแล้วนะคะแม่แม่จ๋าเดี๋ยวก่อนไปทำงานขอสำรวจหน่อยสินะคะ คุณพ่อมีอะไรให้หนูกินบ้าง คุณพ่อมีอะไรให้บ่อพลอยกินบ้างคุณพ่อขา สำรวจหน่อยชี้หน่อยชี้ คุณพ่อบอกว่าอยู่นี่อยู่นี่ <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วหนูเห็นแล้วค่ะ คุณพ่อป้อนกล้วยหนูแล้ว อืม สำรวจก็ได้กินจริงๆด้วยนะคะ กล้วยหวานๆอร่อยอร่อยแต่เช้าเลยวันนี้นะคะ หวานๆกันแต่เช้าเลยนะคะ หน้าไม่ล้างฟันไม่แปรงค่ะ กินก่อนเลยนะคะ <laughs> กินก่อนเลย
มาเลย มา
ไปไปได้เวลาทำงานแล้วนะคะ อ่า เช้านี้หนูยังไม่อาบน้ำนะคะ อากาศยังหนาวเย็นอยู่นะคะ เดี๋ยวไปอาบข้างหน้าแล้วกันนะคะ วอร์มร่างกายให้อบอุ่นนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปอาบที่ศูนย์คดนะคะแม่แม่จ๋านะคะ <laughs> แต่ตอนนี้อากาศยังหนาวเย็นนะคะ บัวพลอยบอกไม่เอาไม่ลงอ่างนะคะ เช้านี้นะคะ เดี๋ยวขอวอร์มนะคะ ร่างกายให้อบอุ่นก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปอาบข้างหน้านะคะแม่แม่ขา อันนี้เดินตามติดคุณพ่อใจแล้วนะคะ ไหนมีเหลืออีกไหมคุณพ่อไหนไหนอยู่ตรงไหนอีกซ่อนไว้ตรงไหนมาเดี๋ยวบ่อพลอยสำรวจเองนะคะ ดูนะคะ มือน้อยๆนะคะ อยู่ตรงไหนพ่อมันอยู่ตรงไหนอีกกล้วยอ่ะหมดหรือยังหมดหรือยัง <laughs> ดูดูนะคะ โอ้ยตอนนี้รักคุณพ่อมากดูกอดคุณพ่อไว้เลยนะคะ อยู่ตรงไหนพ่อกล้วยอยู่ตรงไหนเอามาซะดีๆ <laughs> อ้าว ทำไมไม่ให้หนู อ่ะคุณพ่อบอกว่าเหลืออีกหนึ่งลูกนะคะอ่ะป้อนลูกสาว เอ้ย หม่ำๆแต่เช้าเลยนะคะ อร่อยแต่เช้าเลยวันนี้นะคะ ตอนนี้หนูไม่สนใจพี่บัวแล้วเพราะว่าหนูได้กินกล้วยกับคุณพ่ออร่อยมากนะคะ ขอตามติดคุณพ่อเลยนะคะ ติดคุณพ่อใจแล้วตอนนี้นะคะแม่แม่ขา อ่ะ กินกล้วยไปด้วยทานยาไปด้วย <laughs> แคลเซียมนะคะ แคลเซียมกับ บำรุงนะคะ อืมจะบำรุงไปถึงไหนเนี่ย ตอนนี้หนูก็กลมแล้วนะคะแม่แม่ขา <laughs> อ่ะไปไปไปนะคะเช้าที่สดใสคุณพ่อมีอีกไหมคุณพ่อดูสกิดคุณพ่อนะคะมาดูมือน้อยๆคุณพ่อมีอีกไหมมาขอพลอยขอกินอีก <laughs> คุณพ่อบอกว่าหมดแล้วลูกนะคะ ตอนนี้ไม่สนพี่บัวเลยนะคะอ่ะ นะคะ การเดินทางที่แสนจะมีความสุขนะคะ เดินไปด้วยแวะข้างทางไปด้วยกินไปด้วยนะคะแม่แม่ขาอ่ะพี่บัวรอหน่อยรอหน่อย <laughs> รอหนูหน่อยรอบ่อพลอยด้วยอืม นั่นแหละมัวแต่แวะนะคะ พี่บัวเลยเดินมาก่อนเลยนะคะ เห็นไหม โอ้โหดูปากก็เคี้ยวตลอดนะคะแม่แม่ขา ปากนี่เคี้ยวตลอดเลยนะคะ เท้าเดินแต่ปากขยับตลอดเลยนะคะ อ้าวอ้าวยังฉุงชัยอะไรอีกไปเลยพี่บัวไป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 พี่บัวไปเออเออเออรอหน่อยรอหน่อยพี่บัวรอหน่อยรอหน่อย <laughs> เอ็นดูเด็กน้อยท่าวิ่งนะคะแม่แม่ขา เอ้ยชงชัยอะไรลูกหนูชงชัยอะไรดูแก้มชิ เอ้ยดูแก้มพี่บัวนะคะแม่ขาดูแก้มพี่บัว <laughs> ผู้บ่าวแก้มป่องนะคะผู้บ่าวแก้มป่องนะคะ ทางนี้ผู้สาวเคี้ยวไม่หยุดเลยนะคะระหว่างทางเดินนะคะ เป็นการเดินทางที่ happy มากนะคะเดินไปด้วยเล่นไปด้วยนะคะแวะไปด้วยกินไปด้วยนี่นะคะ บอกพอ happy มากเลยนะคะพี่บัวก็ happy มากนะคะอ่าเช้านี้อากาศค่อนข้างจะสดใสไม่ร้อนนะคะยังหนาวเย็นอยู่นะคะแม่แม่ขา อืมแวะแวะก่อนแวะก่อนมีอะไรให้บ่อพลอยชิมบ้างนู่นพี่บัวก็แวะเหมือนกันนะคะไม่ใช่แวะเฉพาะบ่อพลอยนะคะ ผู้บ่าวของเราก็แวะเหมือนกันนะคะ ชิมนะคะต้นไม้ข้างทางนะคะอะไรที่กินได้นะคะเด็กๆก็จะเก็บเข้าปากนะคะ
มามา
อ่ะว่ายังไงคุณพ่อโอ้คุณพ่อจะขึ้น <laughs> เห็นบาปลูกสาวข่อยเทนออื้ออื้ออ่ะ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 ส่งให้คุณพ่อขึ้นนะคะ
อ๋อ
อ่ะ let's go
กดบนนะ
โอ้โหโอ้เอ็นดูลูกสาวนะคะแม่แม่ขา หนักไหมลูก <laughs> หนักไหมคะคนสวย โอ้โหดูนะคะ อ่ะไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งจะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งค่ะ <laughs> ไม่ต้องวิ่งค่ะไม่ต้องวิ่งโอ้เอ็นดูเด็กน้อยเด้ดูนะคะ <laughs> โอ้ยหางตั้งไปแล้วค่ะหางตั้งไปแล้วจ้า <laughs> stop stop ก่อนลูกรอพี่บัวหน่อยหนูจะรีบไปไหน คุณพ่อนั่งหลังนี่จะรีบไปเลยนะคะดูนะคะมันหนักไงแม่หนูจะรีบไปเทคุณพ่อ <laughs> โบพลอยบอกว่าหนักจังนะคะรีบไปเทคุณพ่อค่ะ <laughs> ดูนะคะเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะพอแล้วนะคะ เอ้ยเขาแรงนะคะเขาแรงใจจากพี่บัวจุ๊บปากพี่บัวใหญ่เลยนะคะไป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  คุณพ่อไม่ไม่ขี่หลังแล้วนะคะ เออไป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  อืมเอ็นดูมากเลยนะคะพี่กับน้องเดินมาทำงานนะคะ อือหืออือหือดูนะคะ happy มากค่ะนี่นี่แวะชะหน่อยแวะชะหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> อ่ะเร็ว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  อ่ะพี่บัวดูนะคะนำหน้าพี่บัวตลอดเลยนะคะ ไปไปพี่บัวไปไปสงสัยอะไรอีกเร็ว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  เอ็นดูท่าวิ่งเด็กน้อยเด้ดูนะคะเอ้ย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 ดูแก้มดูแก้ม ไปไปไป โอ้ยโอ้ยเอาแล้วไปโมโหอะไรใส่พี่ต้นไม้นั่นน่ะ บ่พลอยดิแม่อ่ะพี่บัวบอกว่าขอแวะก่อนขอแวะก่อน <laughs> ขอชมวิวทิวทัศน์ก่อนครับดูนะคะผู้บ่าวของเรา อ่ะบ่พลอยบอกว่าหนูก็จะชมกับพี่ด้วยนะคะพี่ชมอะไรหนูก็จะชมด้วยนะคะดูนะคะ <laughs> โอ้โหมีความสุขค่ะมีความสุขอยู่กับพี่บัวนะคะ มีความสุขใหญ่เลยนะคะแม่แม่จ๋าอ่ะพี่บัวไปก่อนแล้วพี่บัวไปแล้วพี่บัวไปแล้วอ่ะพี่บัวไปแล้วรอหน่อยพี่บัวรอหนูหน่อยอุ้ยเอ็นดูเด็กน้อยพี่บัวเดินก่อนหนูไม่ได้นะคะบ่พลอยต้องนำหน้าค่ะ นี่นะคะ อ่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะคือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ ดูนะคะการเดินทางที่แสนจะ happy นะคะ <laughs> ทั้งกินทั้งแวะนะคะโอ้ยมีความสุขจังเลยนะคะส่งพี่น้องนะคะ โอ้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 จะรีบไปไหนน่ะจะรีบไปไหนจะรีบไปไหน <laughs> ดูนะคะแม่แม่ขาดูนะคะ โอ้ยบอกเอ้ยบอกพลอย เออพี่บัวไปแล้วพี่บัวไปแล้วแล้วแล้วพี่บัวพี่บัว เฮ้ยเนาะ <laughs> หางตั้งแล้วนะคะแม่แม่ขาหางตั้งแล้ว อ่าไปเร็ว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  ดูนะคะนางก็จะแวะตลอดทางเลยนะคะเฮ้ยเอ็นดูเด็กน้อยหางตั้งเด้ดูนะคะ <laughs> เออ เดินตามกันต้อยๆนะคะไปทำงานนะคะ ดูพี่บัวล่องรอยการนอนนะคะ อืม อ่ะรอพี่บัวไหมรอพี่บัวไหมอ่ะพี่บัวเร็วๆหน่อยหนูไปแล้วนะไม่รอแล้วนะบัวพลอยบอกไม่รอแล้วนะคะ ดูนะคะ อ่ะอ่ะอีกนิดเดียวเดี๋ยวจะถึงละอีกนิดเดียวลูกไป อีกนิดเดียวก็จะถึงที่ทำงานของบัวพลอยแล้วนะคะแม่แม่ขา โอ้ยกินลมชมวิวนะคะแวะตลอดทางเลยนะคะแม่แม่จ๋า อืม อ่าการเดินไปเดินกลับก็ดีต่อสุขภาพนะคะเหมือนกับว่าอ่าร่างกายเขา ได้เอ็กซ์ไซส์ไปด้วยเนาะนะคะแม่แม่ขา ทำให้น้องช้างไม่เครียดนะคะ โอ้ยเก็บได้หนึ่งต้นค่ะอ้อยใครทำตก อ้อยใครทำหล่นเนี่ย เสร็จหนูเลยบ่อพลอยบอกว่าเสร็จหนูเลยนะคะ เดินไปด้วยกินไปด้วยดูนะคะ อืม อร่อยอร่อย ดูนะคะได้กินแล้วไม่ยอมแบ่งพี่บัวเลยนะคะ เด็กเอ้ยเด็กน้อย อ่ะไปไปไปดูดูนะคะดูดูไม่ให้พี่บัวแย่งเลยนะคะแม่แม่คะ เออพี่บัวก็ใจดีเหลือเกินไม่ยอมไม่ยอมแย่งน้องนะคะพี่ชายที่เสียสละนะคะให้น้องกินเลยนะคะจะได้โตเร็วๆโตไวๆนะคะดูนะคะเฮ้ยเดินไปกินไปนะคะอร่อยใหญ่เลยนะคะแม่แม่ขา อ่ะตอนนี้ก็ถึงบริเวณนะคะศูนย์คชศึกษาแล้วนะคะ บัวพลอยก็จะถึงที่พักแล้วค่ะแม่แม่จ๋า ทั้งทั้งกินทั้งเดินนะคะ ใครจะมีความสุขเท่าบัวพลอยนะคะ ได้กินแล้วเดินนำหน้าพี่บัวเลยนะคะ
ดีมากพี่น่ะ
เอ้ยดูปาก
พี่มาเองไหนว่ามา
เคี้ยวไม่หยุดขยับไม่หยุดเลยจริงๆนะคะแม่แม่จ๋าไปไปไปนี่ทางลงจะไปไหนนั่น มาเร็วมาเร็วถึงแล้วนะคะถึงที่พักแล้ว ถึงแล้วจ้า
เร็ว
เออดูดูนางงามก็ค่อยลงนะคะ <laughs> อ่ะเร็ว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 พี่บัวจะตามมาแล้วเร็วเร็วเร็วตามทันแล้วนี่เร็วเร็วเร็วบัวพลอยเร็ว ไปมาถึงก็ไปอาบน้ำเลยนะจ๊ะคนสวย วอร์มร่างกายแล้วนะคะ ทำร่างกายให้อบอุ่นแล้วอาบน้ำได้นะคะอาบน้ำได้แต่อากาศยังหนาวอยู่นะคะอากาศยังหนาวเย็นอยู่วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะเช้านี้นะคะที่สุรินทร์นะคะ
เดี๋ยวเอาบัวมัน
<laughs> คู่บ่าวหน้าเผือก
เอ๊ะเดี๋ยวนี้ ต้องจีจูเราอัปเกรดโครงการมันจีจูเสือมา
ด้านนี้ก็สำรวจอะไรไม่รู้นะคะสำรวจใหญ่เลยนะคะ <laughs> ไปอาบน้ำก่อนลูกไปทำไมมอมแมมจัง ไปเร็ว บัวพลอยอาบน้ำก่อนเร็ว เดี๋ยวก็จะได้เวลาไปทำงานแล้วนี่ โอ้ยขอเดิมเติมพลังนะคะขอกินน้ำก่อนตอนนี้นะคะแม่แม่จ๋า อาบัวพลอยบอกว่าขอเติมพลังก่อนนะคะ อืม อ่ะกินน้ำเสร็จโอ้ย กินทางปากเลยก็ปล่อยทางดากเด้อแม่แม่ <laughs> ปอพลอยจริงๆเลยนะลูกโอ้ยโอ้ยนอนอาบนอนอาบน้ำดีกว่าคุณพ่อขัดไป ขัดขัดให้สวยๆไปเลยนะบัวพลอยบอกว่าโอ้ยสบายจังเลยนะคะมีคนขัดตัวขัดผิวให้หนูนะคะ
เจ็บไหม
โอ้โหคุณพ่อขัดใหญ่เลยนะคะกลัวลูกสาวไม่สวย ทางนี้ก็เป็นใจซะเหลือเกินนะคะแม่แม่ขาดูนะคะนอนให้คุณพ่ออาบนะคะนอนให้คุณพ่อขัดตัวนะคะ ขัดสีฉวีวรรณใหญ่เลยนะคะ
อ๋อแต่
คุณพ่อกลัวลูกสาวไม่สวย กลัวผิวเสียนะคะ ผิวไม่ ผิวไม่สวยนะคะ โอ้ย ขนาดอาบน้ำก็ไม่เว้นนะคะ งอบเงียบงอบเงียบนะคะ ปาก <laughs> ขยับไม่หยุดจริงๆเลย โอ้ย อ่ะ อาบแล้วนะคะ มาถึงก็ได้อาบน้ำนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะ ของเด็กๆนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ